ก็กล้าสวัสดีพี่น้องชาวไทยทั้งหลาย ก็ ได้แต่ตัวใหม่ก็คือแสนก็ซึ่งเพื่อน ผมชอบแสนมาก แสนก็ผมเอามาแทน ตัวอะไรวะ ไอตัวนั่นอะ Golden X ส้มอะ ไอแชทอะ damage เยอะกว่า damage เยอะกว่า มาก ก็ขอจัดการเอง ในที่สุดตู้ก็ต้องตายอยู่ดีเดิมเพราะตัว ไม่มีตัวโหด ก็กำลังหารหัส ดีโออยู่นะครับก็สามารถส่งมาได้นะครับตอนนี้มีคนส่งชื่อมาแล้วซึ่งเขาขอเป็นเพื่อนเฉยๆก็ พรุ่งนี้นะครับผม สัญญาว่า แอดแน่ แต่ตอนวันนี้ ยังไม่มีเวลา แต่แอดไปได้พรุ่งนี้ รออีกไม่นาน ก็รายชื่อ ก็ส่งมาแค่หนึ่งคนก็ ไม่เป็นไร ส่งมาหนึ่งคนก็ไม่เป็นไร หนึ่งคนส่งก็ดีใจ ก็มารีวิว skill แซเลยก็แรกบอกวิธีได้คุณต้องมีคิงคิมสันเต็มตัวแบบสีแดง แล้วคุณต้องมีกระดูก ถ้าคุณมีกระดูกแล้วเอาใส่คิงคิมสันคุณจะได้ตัวนี้เลย ซึ่งวิธีมันก็ง่ายกว่าโค้ดเอฟเรียใช่ไหมแต่ตัวนี้โหดกว่ามากเลยเพราะ damage จาก โค้ดเอฟเรียมีประโยชน์กว่าสามารถฮิวตัวเองได้ damage คู่ต่อสู้ ต่อยมาก็ สะท้อน damage ซึ่งดีมากก็ สะท้อน damage คูณ2เลยก็ดีมากเลย ไอ skill A ผมไขปริศนาได้แล้ว ถ้าใครโจมตีมา damage มันจะ สะท้อนไปคูณ2เลยโอเคไหมโกดเอพิเลียสดีมาก ลอยมารีวิวเลยก็กด Q เหมือนเดิม ส่วนมาดูค่าโทษ เสียงจะเป็นแบบนี้ก็ ไม่ค่อยเท่มาก ส่วนกด N ก็ อันนี้นะครับไม่อ่าน กดแชร์ก็กระโดดเหมือนเดิมนะครับ กระโดดไปที่ แต่รู้สึกไม่ค่อยสูงเท่ากับโกดอิปิเลียสหรือคิดไปเองไม่รู้ กด V ก็คือการวาร์ปแล้วก็จะมีเสียงว่า ที่ในเกมแซนถ้าเขาจะพูดเขาจะมีเสียงนี้ทีละคำนึกออกเนาะกด X ป้องกันกด C dash dash ก็คล้ายๆ Blox Fruits หรือเปล่า คล้ายๆซีพีเนี่ย ส่วนกด F ก็คือของคิงคิมสันเลยสามารถ มีเวลา ก็จะหมดเวลา แล้วก็
万物に終焉を。
ไอ้นี่ก็สามารถเก็บของได้ skill F ส่วน Y ก็ อยู่คล้ายๆ F อะ ก็คือ skill อันก็คือ skill ดีมาก ต่อยสองครั้งแล้วก็จะดึงคู่ต่อสู้มาซึ่ง damage โอ้โคตร ส่วนนี้ อันนี้น่าจะ buff สี่ไม่ buff เดี๋ยว ส่วนตีธรรมดาก็ทีละสีก็แรง ก็ตีธรรมดาเป็นก็เท่อยู่นะครับเด็กเสียดายเขาไม่ได้เอากระดูกแค่ ข้างในก็ ไม่รู้ว่าทำอะไรเอาไว้เปิดเสียงไม่รู้เสียงก็ ไม่ได้มัฟ damage ด้วย อุ๊ย buff อยู่อ๋อตีสองครั้ง ไม่ใช่ ตีอีกครั้งก็ ตีครั้งเดียวก็เป็นแบบนี้ กด E ก็ตีหมัดแรงหมัดเดียวแต่ตัวอื่นๆจะกิน ตีรัวนะ ก็จะ
無駄。迎え入れろ。ザ・ワールド、俺だけの時間だぜ。お楽しみはこれからだ。時は動き出す。無駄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 。
น่าสมมันหน่ายอ๋อ อันนี้ skill T รู้แล้วมันจะทำให้คู่ต่อสู้ต่อโต้เราไม่ได้ ก็มีประโยชน์ด้วย ส่วนกด R ก็ตีสองครั้ง จะเป็นแบบนี้ก็เท่อยู่35 damage ดีดีดี ก็คลิปนี้มีแค่นี้ครับ ตัวเซนนี้ก็ หาง่ายมาก ใช้กระบี่ ใส่ที่23ก็จะได้ตัวดีเลยง่ายมากเลย ก็ในเว็บก็มีบอกนะครับผมไปดูในเว็บแล้วก็ เยอะอยู่ก็ไปหาเองนะแต่ไม่ทิ้งลิงก์หรอก อยากโดนอีกเหรอ บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ